ผมแค่เชออาร์ตเทปพี่เป็นดีเขียนว่าบารมีพ่อเช้าตุรกีเย็นก็ไปตีกอล์ฟพี่ไปโตเกียวพี่ไปบัตรดีพอแต่ว่านาฬิกาพี่ก็ใส่จีช็อคพี่ไม่โคตรเจ๋งพี่ไม่โคตรฮอตยังไม่เจ็บทองกระโดนไฟช็อตคืนนี้วัดกันว่าจะเป็นใครน็อตพาไปฮอตบ็อกแต่เธอไม่เอ็กซ์ไป
ครับเมื่อเวลาเราเดินทาง นะครับถ้าเกิดว่ารถมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องยนต์หรือระบบเบรก ก็ตามถ้าต้องการจะลากรถจะต้องขั้นตอนวิธีการทำ คือหนึ่งต้องหนุนล้อไว้ก่อนนะครับกันรถไหล ขึ้นไปบนรถนะครับเพื่อ ปลดเบรกมือ เมื่อปลดเบรกมือแล้วขั้นตอนที่จะเคลื่อนย้ายรถในรถรุ่น เอส ที อาร์ จะเคลื่อนย้ายรถไม่ได้ในกรณีที่เครื่องยนต์ ไม่ติดลมไม่มี แต่สามารถที่จะลากรถไปได้โดยการคลายตัวตั้งเบรกที่หม้อลมเบรกนะครับขันน็อตตัวนี้นะครับจะมีลูกศรให้ท่านดูคลายออกนะครับ มีลูกศร ขันไปตามลูกศร น็อตตัวนี้มันก็จะยาวขึ้นมา ถ้าขันผิดน็อตตัวนี้ก็จะสั้นอยู่แค่นี้คลายออกมา ทั้งสองข้างพร้อมๆกัน จนล้อหมุนได้ และจึงจะลากรถไป ด้วยความระมัดระวังนะครับขั้นตอนของ อีซูซุระบบเบรก Slide Adjuster ก็ ง่ายๆแค่นี้นะครับ